สวัสดีครับ <laughs> รอตั้งนาน เพิ่งมา เอาพี่ออม ออมป่ะ
ใช่ครับ
อ่าใช่ มันหมดเลยมาถึง หมดเปล่า <laughs> ไป นี่ก็ร้อยหกสิบอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวโม่เลยโม่กันเลย ของดีเมืองพิษณุโลกนะครับ แตนโม่มัน หกหนึ่งห้าซะด้วยหวยงวดนี้หรือเปล่า อะไรเนี่ย พกอะไรมาด้วย อ่า ปั๊บ อะไร แหลกลากันไป ใช้เกียร์เดียวเหรอมีเกียร์เดียว สองสองลูกใช้เกียร์สองลูกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนโม่เสร็จเดี๋ยวรีวิวให้หน่อย โอเค แต่คลิปนี้ผมจะพาไปรีวิวระบบ การทำงานนะครับว่าเกียร์ ใช้กี่ลูกแล้วก็มีกี่เกียร์นะครับผม เห็นไหมเห็นไหม อยู่ทางบนก็เป็นพลปืนใหญ่นะครับคอยกระซวกดินปืนเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ นี่นะ ฟันกันยิ่งกว่านักดาบโบราณเนี่ยนะครับ อ่ะก็ตอนโม่ก็ดูในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าพา ทุกท่านนะครับไปดูว่าเขาใช้ระบบเกียร์ยังไง นะครับผมแล้วก็ต่อพ่วงแบบไหนนะครับแล้วก็ราคา การทำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับผม เสร็จแล้ว แย่อะไรอ่ะ ครับอ๋อเตะสายพานอ๋อตกใจเห็นแย่ๆ เครื่อง ดี เอฟ
เอาเอาดอกอะไรพี่
ไม้แย่
ไม้เย่ เอาไม้เย่
ไม้แย่
ก็
ไหน
ทำไม้แยวนะครับ
ขอดูเกียร์หน่อย
ใช่
ตรงไหนอ่ะเขาเรียกเกียร์สองลูกอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
โซโล ก็ลูกหน้าพี่ต่อจากเครื่อง
ลูกลูกไหนลูกหน้าเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
นี่คือลูกหน้าใช่ไหม
อันนี้อันนี้เกียร์ slow หรือว่าเกียร์สองลูกพี่ เกียร์สองลูก
เกียร์สองลูก อันไหนอันไหนอันไหนแล้ว slow ลูกไหน
slow ลูกกลางครับ
อ๋อ
เนี่ยพี่
ไหนอ่ะ
เนี่ยลูกกลาง
อันนี้คือเกียร์ลูกกลาง อันนี้ใช้ใช้ขับเคลื่อนใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าขับลากใช่ไหม
ใช่
อ๋อลูกลูกใหญ่เนี่ยเลยนะ
ครับ
มันมีกี่เกียร์ครับอีแต๋น
ห้าพี่
ห้าเกียร์นะครับ อ๋อแล้วก็อันนี้
หน้าห้าหลังห้า
อันนี้อันนี้อันนี้ไอไอเพาเพาตัวนี้ต่อต่อจากที่คล้องสายพานเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วแล้วว่าปั่นตรงไหนต่ออ่ะ
ครับตอนตัวนี้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อนี่นะครับผมนี่ แล้วก็ ต่อไปจอยใบปั่นเลยเหรอตรงตรงเข้าไปปั่น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ผมดูผมนึกว่าต่อตรงเมื่อกี้นี้
ไม่ตรงเลย
อื ม งบเท่าไหร่ครับ
หลายแสนเลย
ไม่ใช่อาจจะเฉพาะตัวใบปั่นอะ
ใบปั่นก็น่าจะหมื่นเป็นหมื่น
ประมาณหมื่นกว่าอืมไม้มีดเราทำเองเราต่อเองหรือว่าจ้างเขาต่อเนี่ย
จ้างเขาต่อ
อ๋อ ใบมีด ใบมีดก็นี่นะครับผมเฉพาะใบมีดเท่าไหร่เนี่ย
ที่อันนี้เพิ่งทำใหม่ให้เขาทำไปใบละร้อยพี่
อ๋อใบละร้อย
แต่ทั้งวงผมไม่แน่ใจน่าจะหลายบาท
อ๋อครับ แต่รวมๆแล้วประมาณหมื่นกว่าบาท
ใช่
อ๋อ นี่นะครับใบมีดแตกแตกต่างกับอ่าของทางโซนอุทัยนะครับ โซนอุทัยมันเป็นเอ่อเขาเรียกใบอะไรแล้วผมก็จำไม่ได้เขาบอกมาทีนึง แต่แต่มีอยู่ในคลิปนะครับ อืมนี่นะครับผมคันนี้จุได้กี่ตัน เคยเคยแบกแบกสุดกี่ตันนะ
เลยละ สี่ตันเก้าห้าตันกว่า
ห้าตันกว่าอืมสุดยอด <laughs> ใครเป็นคนริเริ่มเนี่ยมารถโมมันแล้วเขามีมานานแล้ว
ผมมีมานานแล้วพี่เป็นสิบปีแล้ว
อ๋อสิบปีแล้วเหรออ๋อ คันนี้ก็แบกได้ห้าตันกว่านะครับ เคยเคยแบบมีอุบัติเหตุอะไรไหมยางแตกยางอะไรไหม
ไม่มีครับมีตัวอย่างด้วย
อ๋อแจ๋วไทยแลนด์เรานะครับ <laughs> ถ้าสมมติถ้าเราใช้เครื่องเครื่องน้อยกว่านี้ไปไหวไหม
ไหวครับเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องสิบเอ็ดแรงนะพี่
ไหว
ไหว
แต่ยันมาถ้าร้อยหกสิบก็เหลือๆเลย
ใช่
โอ้แจ๋วเลยนะครับ กี่ปีนะในตัวนี้
ตั้งแต่ก่อนปีน้ำท่วมอะพี่น้ำท่วมนครสวรรค์อ่ะก่อน
น้ำก่อนปีน้ำท่วมนครสวรรค์
ใช่ที่ที่เข้ามาใหม่ๆเลยครับ
โอ้หลายปีนะ
แปดเก้า
มีสปริงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่นะ สปริงปานบนะครับ <laughs> ใส่สปริงอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
ติงตุ้ม
สปริงต้มด้วย
เอ่อเบี้ยว
มีเบี้ยวอ๋อครับ แล้วเวลาเราติดเครื่องติดปกติอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เนี่ยกุญแจสตาร์ท
อ้าวอ๋อมีได
ครับ
ไหนได้ลองสตาร์ทให้ผมดูหน่อย
เนี่ยพี่
เดี๋ยวนะแป๊บนะ อ่ะ อ๋อ <laughs> มีไดสตาร์ทนะครับ อ๋อแล้วก็ สายพานเกาะรอบนี้นะครับ ใช้มือเกี่ยวเลยนะ ไหนขอดูชัดๆอีกสักทีได้ไหม
ได้พี่
<laughs> อยากอยากอยากเห็นอยากเห็น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้พี่ออมใส่ให้ดูนะครับ ก็หมดมันหมดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยว ได้ละ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเคยมีพลาดบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู
อะ
เดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู
พี่สายจะเพิ่งเพิ่งผมผมดูดูนี่แป๊บ อ๋อแล้วก็ปั่นพอเกี่ยวสะพานแล้วก็ปั่นมานี่นะครับ อ่า นี่ เมื่อกี้ไม่ได้เห็นตอนตอนปั่น มันเต็มรถ นี่ สารมือใหญ่นี่
หารองเท้าได้ไหม
ไป เดี๋ยวขอขอดูทางบนนะครับ ไม่เห็นอ่ะ อ๋อได้เห็นว่าไม้เขี่ยก็จะลงไปด้านนี้นะครับผมแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตอนเอาสายพานออกแป๊บ อ่ะ ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน เขาแย่ไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูแป๊บนะ
สบายสบายนะครับ ห้าตันกว่า กระปุกเกียร์มันเป็น slow ด้วยเหรอ อ๋อ
มันลงไปในตัวเลยพี่
อ๋อ slow ในตัวอืม
เราเราขับไปบนถนนแล้วก็ต้องเอาออกไม่ได้เหรอ ไม่ได้พี่มันดัง
มันดัง อ่ะไหนไหนแล้วแย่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  แย่แค่เนี้ย เฮ้ โอ้
แค่นี้ก็คอผมแล้วพี่
ฮะ
มันคอแล้ว
เนี่ยนะเส้นเดียวโอ้โหจัดนานมาก
คุ้มเลยอ่ะ แดงยี่ห้อจระเข้แน่เลย
เออ ยี่ห้อจระเข้ ไอเคอีกแล้ว โอเคครับดับได้เลย
ครับแล้ว
ประมาณหมื่นกว่าบาท
ยอดมากผมเป็นผมชอบอีกแล้ว
กี่ปีแล้วอีแตนนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
สิบกว่าปี
สิบกว่าปี ทนมาก
ทีแรกซื้อมาเนี่ยเป็นอีแตนธรรมดาใช่ไหมพี่ ครับ แล้วก็เอามา
มาต่อ
เขา ช่างแถวบ้านเขาต่อ ต่อ
อ๋อ
ตัดต่อ
วันหนึ่งเรา รายได้ได้เยอะไหมครับ
ก็อยู่อยู่ที่น้ำมันแล้ว
โถเฉลี่ยที่เราเคยได้สูงสุด
ก็ พอได้ครับ
พอได้ถึงพันพันกว่าได้ไหม
บางเจ้าก็ได้แล้วแต่ระยะทาง
อ๋อ อ๋อระยะทางนะครับ อ่ะตามนี้นะครับผม เห็นระบบภายในแล้วครับ
ใครยังไม่ได้ของ
<laughs> ถามพี่สันได้นะใครยังไม่ได้ของ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเห็นระบบการทำงาน แล้วนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ